ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีนัดกับคุณอาจำเนียนนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปฟังเรื่องราวนำกันครับ เกี่ยวกับการรบแล้วก็ เหตุการณ์ต่างๆใน ช่วงที่เราเป็นทหารนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับอาครับ
เออดีครับว่าโอ้นี่เลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับคุณอาจำเนียนเขาอีกมื้อนึงนะครับเนาะ หลังจาก คลิปที่แล้วผม พาพี่น้องไปฟังเรื่องราว การรบของคุณอาจำเนียนที่ พรมแรงนะครับเนาะพรมแรง
มันสีดันนะ
ชีดัน
อืม
แถวเพชรบูรณ์นั่นนะครับแถวน้ำหนาวนะครับเนาะ
อืมอืม นั่นละคนละ
ครับ
ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์นู่นน่ะ
ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับเนาะ
อืมติดเขตติดต่อกันนะ
ครับ หลังจากนั้นก็ <coughs> พอไอเหตุการณ์สงบแล้วครับเนาะประมาณเกือบทุ่มครับ
บุละทุ่มบุละ
ทุ่มครับ
ทุ่มจึงค่อย
เงียบลงเสียงเสียงเงียบลงกันปะทะเงียบลงเนาะ
เสียงเออ อืม อืม
อืม
ทีนี้ เมื่อเช้ามายังค่อย เข้าไปเคลียร์พื้นที่
โอ้ตอนเช้าเพราะว่าตอนกลางคืนไปไปเคลียร์อะไรนะครับเนาะ
มันมืด เคลียร์ไว้มันมืด
โอ้ครับ
ที่เขาสองทุ่มสามทุ่มนะมืด
มืดนะครับเนาะ มืดถ้าเข้าไปตอนนั้นก็อันตรายเนาะเขาไม่รู้ว่าที่ดักถือดักซุ่มอะไรยังไงครับ
อันตรายอืม ย่างไปก็ ระมัดระวังย่านถือกับระเบิดนะ
โอ้ครับ
อันตรายสมัยนั้น
โอ้ครับ กับระเบิดต้องระวังให้ดีนะครับเนาะ
ระวังดี
โอ้ครับสำหรับผู้เสียชีวิตก็ฮอมารับตอนกลางคืนนั่นเลยป่ะครับ
กลางคืนเลยประมาณประมาณทุ่ม
กลางคืน
นี่ละ
โอ้ทุ่มเพราะเพราะไอ้การปะทะสงบลงก็
อืม ที่ เออ
ฮอก็มารับ
อ๋อสัว
ผู้เสียชีวิตนะครับ
สัวเขาสิมา เขาก็มาสองลำ
สองลำนะครับ
ช่วงประมาณสัวสิมาแล้วประมาณทุ่มนี่ละ
ทุ่มนะครับเนาะ
อืมมาแล้วก็มืด บนอยู่หั่นละ
ครับ
หอน่ะ
ครับ
วนหาหม่องลงเพราะว่ามันเป็น
เป็นป่าป่ะครับ
อืมป่า
บ่มี
ป่าโนดินเป็นทึบ
ได้ตัดสนามฮออย่างบ่แต่ครับ
บ่อยบ่ได้แบบ
บ่ได้ตัดได้อย่างนั้นมาครับ
มันเป็นหุบเขาโอ้
โอ้
เป็นตาย่านตากลัว
ลงลงได้แบบจังไดครับแต่ลำบากบ่ครับการลงนะ
บัดนี้มันมี ช่องว่างหม้องหันหม้องหนึ่ง พื้นบ่ว่างเด้แต่ว่าป่าไม้
แม่นบ่ครับ
มันมี อ่าช่องว่างหน่อยหนึงบัดนี้หอพอได้ร่อนร่อนลงนะ
ย่อนลงเดี๋ยวค่อยๆย่อนลง
เออพอร่อนอืมย่อนลง พอถ่วมหัวนี่ละ
ครับครับ
ข้างบนมันเป็นป่าดินหินเป็นหยังค่อยนะเว้ย
ครับครับ
ร่อนอยู่ในหุบว่ะ
ครับ
ร่อนลงพอนี้พวกเอาก็ หาม ผู้เสียชีวิตก็ไป
ครับ
เปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนกัน
ครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่พวกหยังเอ้ยพวกหอมเพิ่นก็เขี่ยวเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ครับครับ
เขี่ยว
ครับ เร่งคือกันนะครับเนาะ
บัดนี้ เพ่ง
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
อืมอีกผบร้อยผู้บังคับกองร้อยครับโทรเอา กำลังสนับสนุนกองร้อยร้อยที่สองอยู่หนองบัวแดง
ครับ
มาเสริมด้วย
อ๋อจากอำเภอหนองบัวแดงนะครับเนาะไปเสริมอยู่อำเภอน้ำหนาวแม่นบ่ครับขี้ดันนี่น้ำหนาวเนาะครับ
เออ เออ อืม เขาย่างเบิดคืนเขาก็ได้เขาบ่ได้หลับนอนกัน
โอ้ <laughs> จากหนองบัวแดงไปไปหาไปไปกำลังเสริมนะครับเนาะไปหม้องไอ้
อืมอืม อืม อืม
พรมแล้งขี้ขี้ดันนะครับเนาะ
อืมอืม
โอ้
เพิ่นโทรเอาตั้งแต่ปะทะกันประมาณหกโมงแล้วเขาโทรเอา กำลังมาเสริมนะ
ครับ
ร้อยสองมาเสริม โซสิมาฮอด เหยียบแจ้งบ่ทันบ่ทันแจ้งหรอกมันประมาณตีสี่หรือตีสาม
มาถึงอะครับ
เขาย่างย่างมาขึ้นเขาก็ได้
โอ้
โอ้สงสารบิดาตนเขาอยู่
ครับเนาะ เนาะครับเนาะ
อืม
กลางคือว่าพากลางคืนมาเลยนะครับเนาะทุลักทุเลมาเลย
ผ่านผ่าน อืม ผ่านผ่านร้อยสองน่ะ <laughs> โอ้
ร้อยสองนี่คือ ประจำการอยู่อำเภอหนองบัวแดงมั้งครับ
หนองบัวแดง
ครับโอ้
หนองบัวแดงร้อยสอง
ครับ
ร้อยหนึ่งบ้านเฮา
ร้อยร้อยหนึ่งบ้านกลางนะครับเนาะ
เออบ้านกลาง
ร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งบ้านกลาง
อืม
แล้วก็
ร้อยสองหนองบัวแดง
ร้อยสองหนองบัวแดง
อืม
ครับโอ้
สมัยนั้น
ครับ <laughs> โอ้ครับ
แต่ว่า
ครับหลังจากนั้น ผู้เสียชีวิตเอาขึ้นฮอไปแล้วนะครับเนาะกับผู้บาดเจ็บเนาะ
เออ เออ
ที่นี่ก็ ช่วงกลางคืนก็พักอยู่นั่นเลยบ่ครับพักอยู่บริเวณนั้นบ่
แล้วก็ แล้วก็
ถอนกำลังออกมาหรือพัก
ถอนถอยกำลังหน่อยหนึ่ง
ถอนกำลังมาหน่อยนึง
ถอนแล้วถอยออกประมาณ ประมาณร้อยเมตรออกจากที่นั่นนะ
โอ้ ออกจากที่ปะทะกันนะครับเนาะประมาณร้อยเมตรนะครับ
เออ น่ะเพื่อร้อยเมตร ไปยึดสันโน้นไว้
โอ้ยึดสันเอ่อยึดสันเนินไว้
ยึด เอ่อยึดที่สูง
เนินข่มมาตั้งแต่ว่าเนินข่มเนินสูงไว้
อืม ยึดสันโน้นหาที่ได้เปรียบ
เออครับครับครับ
อย่าไปอยู่ที่ลุ่มแล้วนะ
ครับ <laughs> คือว่าหามาค่าเขาบุกมาเขาสิได้เห็นเขานะครับเนาะ
หาที่ได้เปรียบเขา นั่นละ นั่นละ แต่ว่าบ่นอนเลยนอนบ่ได้
นอนบ่ได้ครับ
บ่ได้กินข้าวเล่าไว้
โอ้แม่นบ่ครับ
บ่มีเวลาหุงข้าวหุงหยังเลย
ช่วงนั้นคือเฝ้าระวังอย่างเดียว
โอ้ยตึงกำลัง
ครับ
<coughs> คู่ไผคู่มันผงคู่มันดีอ้อมตีวงผมขึ้นสันนนเป็นสัน
ครับ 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 ครับครับ ครับ
ยึดสันนนไว้ตรงนี้
ครับครับ
ไว้ไปนอน
โอ้
เอาเนี่ยครูบัดดีกับไอ้หวด
โอ้
บัดดีกัน
ครูบัดดี้กับไอ้ทหารพันหวดนะครับ
ครู อืม
โอ้ครับ คือว่าบัดดี้นี่คือคู่หูนี่แหละเนาะเออครับเป็นตายอยู่น้ำกันนี่แหละครับระวังให้กันนะเป็นหูเป็นตายกันครับ
อืม เออ นั่นกันเออ บ่ได้กินข้าวกินน้ำในในคืนนั่นในวัน
คือคืนนั้นบ่ได้กินข้าวเลย
นั่นละบ่มีเวลาที่ผมคนที่ก่อไฟก็ก่อไว้
ครับ
มีแต่ ดึงเอามาม่าในลอกแสงมาหย่ำมาหยังกินไป
ครับพอประทังความหิวไปนะครับเนาะ
อ่า น้ำถามกันกระซิบกันผู้ใดมีน้ำในกระติก
ครับ
กระติกสองอันบางคนก็อันเดียว
ครับครับ
บางคนก็เบิดแล้ว
ครับ
บางคนก็บ่ทันเบิด
พอได้แบ่งกัน
เพราะเป็นขาคอได้ยังไป
โอ้ครับ
อืม
นะครับ
นานแจ้งหลายมันไม่
ครับนี่คือความลำบากเนาะพี่น้องเนาะความลำบากของไอ้ทหารเขาครับ
โอ้ อืมทำงาน
กลัวที่มาถึงเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าการสู้รบนี่มันก็ตั้งอุดมการณ์พี่น้องก็คนไทยน้ำกันเนาะเอาเนาะ
นั่นละนั่นละ
นะมันก็เป็น
บ่น่า
สิ่งที่บ่น่าเกิดขึ้นแต่มันก็
อืม
เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไปแก้หยังบ่ได้นะครับเนาะ
อืม นั่นแหละ
นอกจากเฮ็ดให้มันดีขึ้นแล้วก็ บ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยน่ะเนาะ
อืม
ครับโอ้
<coughs>
ฟังแล้วก็ หดหู่พี่น้องเอ้ย
อืม
การประหัตประหารของคนไทยนำกันสมัยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะอาเนาะที่เว้ากันน่ะ
อืม อืม ประมาณยี่สิบสี่อืม
ประมาณยี่สิบสี่นะครับเนาะ
อืมยี่สิบสี่ ปียี่สิบสี่
นี่ ครับ
ปะทะกัน
นี่คือบริเวณพรมแล้งนะครับเนาะพรมแล้งแถวเพชรบูรณ์น้ำหนาวครับ
อืม อืม อืมอืม
แล้วตอนเช้าที่นี่เข้าไปเคลียร์พื้นที่เลยครับตอนเช้า
เขาไปเคลียร์พื้นที่
ครับ
พอประมาณหกโมง หกโมงเศษๆละ ไปเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ก็ คาดว่าสิเสียชีวิตหลายอยู่แต่เขาบ่ให้เราเห็นหรอก
ครับ ครับโอ้ คือบ่ให้เห็นร่องรอยครับ
เขา เออเห็นแต่อย่างเต็ม
คือ ครับครับครับ ความเสียหายเห็นร่องรอยความเสียหายใช่ไหมครับ
พื้นที่ อืม อืม
แต่ว่าก็เราก็บ่เจอผู้เสียชีวิต
บ่
เพิ่นอาจสิ
อืม
เนาะครับเนาะอาจสิมีการ
ก็
เคลื่อนย้ายหรือหยังก็ว่ากันไปเนาะ
อืม ก็เคยแล้วไปเขาเห็น
ครับครับครับ
ไอ้พื้นฐานเขาก็เฮ็ดฐานเขาเป็นจุดเป็นจุด
ครับ
หม้องนอนเขาน่ะเขาเฮ็ดดีอยู่
ครับ เฮ็ดดีบ่ครับ
เฮ็ดดีอยู่
แล้วมีปลูกพืชผักอิหยังบ่ครับบ่บ่มีนะครับเนาะ
บ่บ่มี บ่
แสดงว่าเป็นฐานชั่วคราวติครับ
ฐานชั่วคราวฐานของเขา
โอ้ครับครับ
เขาอยู่เดือนสองเดือนบ่เกินสามเดือนไป
โอ้แล้วก็แล้วก็ย้ายไปจั่งซี้ครับเนาะ
อืมอืม
อืม
คาดว่า ต้องเป็นลักษณะนี้ฐาน สังเกตเบิ่งที่อยู่มันน่ะ
ครับ
มันบ่มีคูเหล็กบ่มีเบิ่งบ่มีหยัง
โอ้บ่บ่บ่ได้เฮ็ดคูเลตบ่ได้เฮ็ดเบิมหยังนะครับ
อืม อืม มีแต่ อ่า ยกเอาก้อนหินมา เทินเทินเทินเอออืมอืม
เป็นบังเกอร์เป็นหยังไปที่บ่ครับ
เป็นหม้อง หม้องละสองคนหรือสามคนก็ว่าไปเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดประมาณยี่สิบสามสิบหม้องนี่ล่ะ
โอ้ครับ โอ้แล้วเพิงเพิงพักนะครับหม้องพักเป็นเป็นใช้แบบใดครับ
มันใส่ใส่เต็นท์
โอ้เต็นท์นะครับเนาะใช้เต็นท์คือก็
เต็นท์ มันเอากู้บ่เบิดหลาย
แม่นบ่ครับ
มันไปเอา <coughs> ตอนปะทะมันเอาบ่ทัน
ครับ
ตอนปะทะกันหนักๆ
ครับครับ
<coughs> เต็นท์ต้องใส่เต็นท์ฝนตกมันหยัง
ครับ แสดงว่าถ้าใช้เต็นท์นี่ก็คืออาจสิเป็นฐานชั่วคราวนะครับเนาะฐานชั่วคราวครับ
ชั่วคราว บ่ถาวรดอก
เพราะว่ามันสิไปถาวรบ่ได้ดอกพวกพวกพวกนั้นนะครับเนาะเขาก็ต้องย้ายไปเรื่อยนะครับ
บ่ อืมอืม บ่แม่นฐานใหญ่
ครับ เป็นจั่งใดครับพอเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยพากัน ลาดตระเวนต่อหรือกลับกลับค่ายกลับฐานครับทีนี้ครับ
ลาด บ่กลับลาดตระเวนต่อ
ต่ออีกครับ
ต่อ ไปทางติดต่อนำหนาวบัดนี้ไปเจอพวกทหาร กองทัพภาคที่สามของอำเภอ ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ลาดลาดตระเวนไปแล้วไปเจอกันครับ
ลาดตระเวนมา ลาดมันไปเจอกัน
โอ้ไป
ก็เลย หัวหน้าเพิ่นก็คุยกัน
โอ้ครับครับ
พวกเขาเป็นลูกน้องเขาก็
ครับ
ไปหัวหน้าเพิ่นคุยกันเรื่อง
ครับ
หน้าที่ของภารกิจนี่แหละ
ครับครับ
แบ่งเขต เขตไปเขตมันเนาะ
ครับครับ
เพิ่นก็ไปของเพิ่นแบ่ง
ครับ
คุยกันแล้ว
ครับ
เขาก็ คาดว่าก็สิมาทั้ง ทิศใต้ ในมือนั่นน่ะ
ครับ
ลาดตระเวนมาทั้งทิศใต้
ครับ ทั้งหนองบัวแดงทั้งพี่มาพี่เห็นบ่ครับทิศใต้เห็นบ่ครับ
อืมอืม ทิศใต้มันดีละ
ครับครับ เพราะว่าฟังนั่นก็ฟังเพชรบูรณ์นะครับเนาะฟังเขาข้อเขายังไปเห็นบ่ครับ
อืมอืม อืม อืม
เขาข้อไปเนาะ
อืมเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์
ครับครับเทือกเขาเพชรบูรณ์
อืม
เพราะว่าเขาลูกที่พี่น้องเห็นอยู่ได้เห็นบ่เนาะครับนี่คือเขาเขียวนะครับเนาะติดกับเทือกเขาเพชรบูรณ์นะพี่น้องนะอาจที่เป็นลูกเดียวกันนั้นว่าแต่ว่ามันต่อกันนะครับเนาะต่อเชื่อมต่อกันเนาะ
มี ลูกเดียวกัน ลูกเดียวกันอืม
ครับพี่น้องครับภูเขาลูกนี้นะพี่น้องนะอยู่ข้างหลังผมนะครับ
อืม
นี่คือ ที่อาเราไปลาดตระเวนแล้วก็ไป พ้อกับกองทัพภาคที่สามนะครับเนาะทหารพราน
อืม อืม
ของกองทัพภาคสามครับ
อืม
อยู่แถวเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง
อืม
เราหลังจากนั้นก็แยกกันนะครับเนาะแยกกันลาดตระเวน
แยกกัน
เราไปอีกไกลบ่ครับไปอีกโดนบ่จังจังกลับทานมันนะ
ทหารพวกเอานี่มันบ่มีฐาน
โอ้บ่มีฐานนะครับเนาะ
เออคำใส่นอนหันมาเลยเป็นภารกิจ
ครับ
แต่ละเดือนน่ะ
คือว่ากวาดล้างไปเรื่อยๆนี่คือกวาดล้างเนาะครับเนาะ
อื มอืมเออ มื้อนี้นอนนี่
ครับ
แล้วก็ ลาดตระเวนไปมื้อเช้าว่าลาดตระเวนไปมื้อนี้ค่ำไปนอนหัน
ครับ
ค่ำใส่นอนหันนั่นน่ะ
โอ้ค่ำไหนนอนนั่นครับโอ
อืม หัวห้น้าเขาสิมีแผนที่ของเขา
แผนที่ครับครับครับ
ที่ของเขา จุดใด เขารู้จักเนาะจุดใดสงสัย
ครับครับครับ ว่ามีผอคออยู่ตั้งฐานอยู่
เออจุดใดเออจุดใดสงสัย ย่างไปละบัดน่ะ
ครับ
ไปมองหันแต่ละมื้อน่ะ
ครับ คือสงสัยหม่องใด คือต้อง
เออ
มุ่งไปหั่นหรือส่วนมากเจอบ่ครับหรือว่าเขาทิ้งไปแล้วหรือจังได
เออ บ่ส่วนมากบ่ค่อยเจอดอก
ส่วนมากบ่ค่อยเจอนะครับเนาะ
เห็นแต่ ร่องรอยเก่าเขา
โอ้ร่องรอยเก่า
ฐานเก่า อืม
โอ้ช่วงช่วงปีสองพันยี่สิบสี่นี่คือว่า
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โอ้หนักนะครับเนาะ
หนัก หนัก
ช่วงนี้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่
หนักสุดบ่ครับ
เต็มพอคอเต็ม ให้ว่าเต็มภาคอีสานละตั้งแต่พุ่น
ครับ นครพนมสกลนครมาพุ่นเนาะ
เออสกลนครแม่นเบิด
แม่นเบิดนะครับเนาะ โลกเพชรบูรณ์ชัยภูมิ
ให้ว่ามีทั่วภาคอีสาน
คือภาคอีสานนี่มีทั่วนะครับเนาะยิ่งจังหวัดที่มีภูเขานี่แห่งเป็น
อืม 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 อืม
ฐานที่ตั้งกองกำลังเลยนะครับเนาะ
อืม
ทำไมที่เนาะ
ที่เว้าอยู่นี่ ผู้เพิ่นรู้จักกว่าเฮานี่ก็ก็หลาย
ครับครับครับ
พื้นที่พอเขาอยู่น่ะ
ครับครับ
เพิ่น ไอ้ มีประสบการณ์ก็เอานี่ก็หลาย
ครับครับ แต่ที่เว้านี่บ่บ่ได้หมายถึงว่าไปเกลียดชังกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องของประวัติศาสตร์ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเฮากับคนไทยนำกันนะครับเนาะ
นี่เอา
คนไทยนำกันก็แต่ก็ต่างอุดมการณ์ต่างภาระหน้าที่เนาะ ซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้อาจำเนียนแล้วก็ เว้าสู่ฟังครับเว้าสู่ฟังเรื่องราวตอนเราเป็นทหารเนาะพี่น้องเนาะรับรับใช้ชาติเนาะอาเนาะ
อืม
รับใช้ชาติซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียสละครับพี่น้องครับครับเล่าเหตุการณ์ปะทะเนาะอาเนาะที่น่าสนใจหรือตื่นเต้นมีอยู่หม่องไหนกันครับอีกครับ
อืม อืมเป็น
บึงแปนนะครับ
อืมเป็น
บึงแปนนี่อยู่ภูเขียวด้วยนะครับเนาะ
หลังภูเขียวอยู่กลางโอ้ย
หลังภูเขียวอยู่เขตอำเภอ บึงแปนเนี่ยนะที่เกษตรสมบูรณ์หรือหนองบัวแดงครับ
อืม อยู่อำเภอเกษตรนั่นแหละล่ะ
เกษตรนะครับเนาะ
อำเภอเกษตร
ค พื้นที่อำเภอเกษตร
อยู่ทางตะวันออกทุ่งกะมังมาเนี่ย
โอ้อยู่ทั้งตะวันออกทุ่งกะมังนะครับเนาะ
เออบางแปน
ประมาณนี้นะครับเนาะ
นี่ละเขตติดต่อกันนี่ละ
โอ้ นี่คือไปพ่อทานเขาหรือแบบใดครับหรือ
มันลาดตระเวนมาเจอกัน
โอ้ตั้งไฟตั้งหลักตะเวนมาเจอกันนะครับเนาะ
อืมอืม
โอ้
ตอนบ่ายเลยนะ
ครับตอนบ่ายเล่นมาครับช่วงบ่ายนะครับเนาะ
อืมตอนบ่ายประมาณห้าหกห้าโมง นี่ละ
ความตื่นเต้นอยู่หม่องใดไผไปพ่อไผก่อนครับไฟใดเจอกันก่อนไฟใดไปเห็นกันก่อนนะ เปิด
ไฟเขาเห็นก่อน
โอ้ไฟเขาเห็นเปิดฉากเลยป่ะครับ
อืม เอ่อแต่ที่แรกว่ามัน พวกชาวบ้านพวกนายพราน
ครับครับที่แรกว่ามันโอ้พวกล่าสัตว์พวกอย่างนั้นนะครับเนาะ
ที่แรกอืม อืมอืม อันนี้ หัวหน้าก็ก็มีก็มีกล้องเบิ่งกล้องส่องมีอาวุธสงครามเขาก็เลย
ครับ ครับครับครับ โอ้มีอาวุธสงคราม
เขาก็เลย
เปิดฉากเลยบ่ครับ
สั่งให้เขา
ตีวงรอบ มีจังไหนครับใส่เลย
พร้อมไปเลยก็หัวหน้าก็สั่ง
เปิดฉากเลย
ว่าจะ
ใส่กันเลย
ในมื้อมื้อนั้นน่ะ
ครับ โดนมาครับ
นี่ประมาณชั่วโมงนี่นะ
ประมาณชั่วโมงนะครับเนาะ
อืมประมาณชั่วโมง
เรา
อืม แล้ว
มีผู้เสียชีวิตป่ะครับมีเหตุการณ์เนี่ย
เอ่อมื้อนั้นบ่มีไผ
บ่มีใครบาดเจ็บเสียชีวิตนะครับเนาะ
บาดเจ็บ บ่ บ่ไปฝ่ายตรงข้ามก็
ครับ
ไปเคลียร์พื้นที่ก็บ่มีร่องรอยเขาก็ได้
ครับครับ
ต่างฝ่ายต่างปลอดภัย
ครับตั้งไฟตั้งปลอดภัยนะครับเนาะโอ้
เออ อืม
ครับเขามีหน้าที่นะครับเนาะ
คำสั่งมันต้อง
ครับคำสั่งเขาก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะครับเนาะ
อืม อืม นั่นล่ะ
เขาเป็นทหารเนาะ แต่ว่าบนบนคำสั่งนี่เขาก็ จิตใจเขาก็เนาะครับเนาะเขาก็ยังมีความเมตตาคือ
อืม นั่นแหละ
คือเก่านะครับ แนวพวกนี้มันก็เว้ายากครับ อาเป็นทหารเอาเป็นทหารอยู่เริ่มสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะเรามาลาออกจากราชการปีใดครับ
ยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโอ้
อืม
ยี่สิบเอ็ด เป็นทหารมาสี่ห้าปีนะครับเนาะ
ห้าปีอืม
ยี่สิบห้าในเหตุการณ์เป็นไงนะครับยี่สิบห้านะ
เอ๊ะ
ละแวกละแวกอำเภอเกษตรสมบูรณ์เพชรบูรณ์ท่านี้
อืมมันสงบแล้วล่ะ
โอ้เริ่มสงบแล้วนะครับเนาะ
อืมพศยี่สิบห้าสงบแล้ว
สงบแล้วนะครับเนาะบ่มีอย่างรุนแรงแล้ว
อืม อืมอืม
โอ้
ทหารพรานก็ ช่วงปียี่สิบห้าที่เขายี่สิบหกอะ คอยทยอยลาออก
โอ้เริ่มทยอยลาออกนะครับเนาะโอ
อืมลาออก หน่อย้คนที่อยู่
ขอบหน่อยคนที่อยู่นะครับเนาะ
อืม อืม มันของร้อยนึงก็ขาดหลายเขาก็เอา มาเสริม
ครับ
หามาเสริมทุกเดือนละ
ครับแต่บ่ได้ยุบเนาะครับเนาะหามาเสริมกำลังไว้เนาะบ่ยุบ
บ่ยุบ กรมยี่สิบห้าบ่มียุบ
ครับกรมยี่สิบห้า
อืม
ครับบ่ได้ยุบนะครับ
นอกจากสิย้ายไปอยู่หม้องอื่น
ครับครับ แล้วก็มีการทยอยลาออกนะครับเนาะ
อืม อืมช่วงนั้นลาออก
ครับ
เหตุการณ์สงบแล้วก็เลยลาออกมาบ้านมาส่ง
ครับ
อยู่บ้าน
มาอยู่บ้านนะครับเนาะ
อืม
หลังจากมาอยู่บ้านอานี่มารับราชการต่ออีกโดยการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ
อืมแม่น
โอ้มาเฮ็ดเนี่ย
อืม
ครับ มาต่อด้วยเรามายังมารับใช้พี่น้องเราอีกครับ โดยการมาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็นผู้ช่วยอยู่หลายปีแล้วล่ะครับ แต่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เราเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยก็ว่าได้พี่น้องนะครับ พวกสวนเราครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อหลังเนาะครับเนาะเราปลูกส้มโอ ปลูกทุเรียน ปลูกส้มเขียวหวาน ปลูกสารพัดอย่างพี่น้องทั้งผักหวานทั้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังครับ เราเฮ็ดได้ดีครับ ดีทุกอย่างเลยครับ เป็นบุคคลตัวอย่างของชุมชนของหมู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้องสำหรับคุณอาจำเนียนสมโสภาพเรานะครับเนาะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับคุณอาก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอา
อ่าหวัดดีหวัดดีล่ะหวัดดีเอออยู่ดีมีแรงโชคเวลาเวลาเด้อ
ครับผมครับผม ครับผม ครับ ครับผม
คิดอะไรก็สมความคิดมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง
ครับ ครับ
โชคเวลา
ครับ
ลูกหลานให้มั่งให้มี
ครับ